วันนี้ครูมาถักดอกไม้นะคะ เอาไว้ไป เรียกว่าไปติดกิ๊บก็ได้นะคะ หรือว่าไปติดกับชิ้นงาน เช่นหมวกกระเป๋ากล่องทิชชู่นะคะ ทำได้หมดนะคะ อันนี้ครูใช้ไหมอีเกิลนะคะ เข็มก็ขนาด หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเข็มค่อนข้างจะใหญ่หน่อย แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มเติมก็จะมีตัวหนีบแล้วก็ปืนกาวนะคะ อันนี้ถักโซ่ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอสิบแล้ว C ตรงนี้นะคะ C กับโซ่แรก C ออกแบบนี้ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักเข็มลงไปในห่วงนะคะ แล้ว X หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว X นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว X หนึ่ง สอง สาม สี่ X ตรงนี้นะคะ ปักเข็มลงไป ควักไหมเข้ามา แล้ว X ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม พอได้โซ่สาม ถัก F นะคะ ถัก F ปักเข็มลงไปในห่วงที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย ห่วงตามนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถักทั้งหมด หกหลักนะคะ ถัก F หกหลักลงในห่วง ตามนี้ก็คือกลีบดอกนั่นเองนะคะ พอได้หกแล้วปิดด้วยโซ่สามนะคะ ปิดกลีบ หนึ่ง สอง สาม แล้ว X ลงในช่องเดิม ช่องเดียวกัน แล้วถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก F นะคะ ลงในนี้ช่องถัดมานะคะ ถัก F หกหลักเหมือนเดิมนะคะ ถัก F หกหลักเหมือนกัน ทำอย่างนี้ไปจนครบทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ครูถักมาห้ากลีบนะคะ ครบห้ากลีบแล้ว ปิดด้วยโซ่สาม X นะคะ X ลงในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง สอง พอได้โซ่สอง เราจะมา X ตรงนี้นะคะ X ตามห่วงตรงนี้ ตามช่องตรงนี้เพื่อที่จะทำอีกชั้นหนึ่ง วิธีการ X ให้เราปักลงไปในรูใหญ่ตรงนี้ แล้วเราก็งัดเข็มขึ้น แล้วเราก็ X แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักโซ่สี่ครั้งนะคะ แล้วก็ X วิธีเดียวกันก็คือปักเข็มลงไปในรูใหญ่นะคะ แล้วก็งัดขึ้นมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอห่วง อันนี้เป็นห่วงสุดท้ายนะคะ เป็นห่วงที่ห้า ให้เรา ตรงนี้มันเป็นช่องแรกใช่ไหมคะ ที่เราทำ แล้วตรงนี้มันจะมีโซ่ที่เรา X ตรงนี้นะ ชั้นแรกแล้วเราก็จะมีโซ่สอง แล้วเราจะมา X ตรงนี้เพื่อที่จะทำห่วงแรก ให้เราปักเข็มลงไปตรง X ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวจบของแถวของห่วงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ X ก็จะได้ทั้งหมดห้าห่วงนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่สาม สอง สาม แล้วเราก็ถัก F นะคะ ลงในห่วงที่เราทำไว้เมื่อกี้ ถักเหมือนกันกับกลีบชั้นแรกเลย แต่ว่าเราใช้แค่ สี่ F หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้ สี่ F ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ลงในช่องเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักลงในช่องถัดมาเนี่ย นะคะเนี่ยในช่องถัดมาเรื่อยๆจนครบทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ครูถักมาถึงกลีบสุดท้าย ก็ปิดด้วยโซ่สามนะคะ แล้วเราก็ X แล้วถักโซ่สองครั้ง หนึ่ง สอง พอได้โซ่สอง ปักลงตรงนี้นะคะ ปักลงตรงนี้ เหมือนกันเลยก็คือ ทิ่มเข็มลงไปในช่องใหญ่แล้วก็ งัดกันขึ้นมาแล้วเราก็ X แล้วถักโซ่ไปสิบห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พอสิบห้าครั้งถัก F นะคะ ถัก F ปักลงตรงโซ่ช่องที่สิบสอง ก็คือตรงนี้เราก็จะนับลงมา หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นหลักที่สิบสอง ถัก F นะคะ ถัก F เนี่ยตามช่องโซ่นะคะ ตามช่องโซ่ ถัก F ไล่จนมาจนถึง จนถึงสุดตรงนี้เลยนะคะ สุดตัวโซ่เลยนะคะ อันนี้ครูถักมาสุดโซ่แล้วแล้วนะคะ เสร็จแล้วด้วยปิดด้วยโซ่หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็ปักลงตรง ช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ X X แล้วก็ปิดด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดหางด้ายออกนะคะ แล้วก็เก็บหางด้าย เสร็จแล้วก็หนีบ ตรงนี้ไม่ต้องหนีบนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องหนีบ หรือจะหนีบก็ได้อ่าแล้วแล้วแต่นักเรียนเลยแล้วกัน เพราะว่า บางคนอาจจะชอบเรียบๆทั้งหมดก็ได้ หนีบทุกกลีบเลยนะคะ ที่ครูบอกว่าไม่หนีบตัวนี้เพราะว่า มันจะเห็นเป็นแบบ เขาเรียกดอกพองๆมันก็ จะดูสวยไปอีกแบบนึงแต่ถ้าใคร ไม่ชอบพองๆชอบให้เรียบทั้งหมดก็หนีบก็ได้นะคะ หรือ ทั้งชิ้นงานไม่หนีบเลยก็ได้ก็แล้ว แล้วแต่นักเรียนนะคะ อย่างเงี้ย ไม่หนีบก็ได้หนีบก็ได้ ยิงกาวนะคะ ยิงกาวตัวนี้ แล้วก็ม้วนเข้ามา ม้วนเป็นโลเลยม้วนให้กลมเลย ค่อยๆม้วนเข้ามา แบบนี้ เสร็จแล้วทาก้นนะคะทาที่ก้น ยิงกาวที่ก้นตรงนี้ แล้วเราก็วางเขาลงไป อันนี้ก็จะได้ดอกแบบนี้นะคะ เป็นดอก เดี๋ยวต่อไปไปทำ ไปทำกลีบกันนะคะ